ผ้ากันเปื้อนน่ารักจังเลยอ่ะ
เอามาเอามา เอามาลูกเอามาเอามาได้อันไหน
หมาอ้วนเหมือนเจ้าของเลยนะ
เอาโอ้โอ้ โอ้อย่าแย่งอย่าแย่งอย่าแย่ง เอามาลูกเอามาเอามา เอาหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาเอาหยิบมาให้แม่มา
จ๋า
อย่าเอาเอา
อยู่ไหนอ่ะ
อย่า
ไม่เรามันอยากลองสีเขาบอกให้เราทดลองสี ไม่นะเรามีนี้เราอยากเอาตามังกร กลัวมันไม่มีน้องสาวแม่เอาอ่ะ ไม่เราจะทดลองสีมัน
หนึ่งอีกล่ะ
ทดลองเขาบอกว่าตานั้นมันเข้มตาเนี้ยตานี้มันได้กลิ่นแต่ตานู้นมัน
มังกร มังกรสีมันจะเข้มใช่ไหม
อ่ะ
ใช่เราจะลองดูแต่ที่จริงเราใช้มาร์คอยู่
เอาอีกอันหนึ่งเอาอีกอันหนึ่งเอาสองตัวที่นี่อ่ะ
แล้วก้อนมาส่งให้ใครน่ะนะ
ใส่ในหมู่บ้าน
เอาเอาจริงเอาจริงเอาจริงแล้วเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
ส่งในหมู่บ้าน
โอ้โหยดีจังเลยเอาเบอร์มั่งกันหลังจะได้โทร
เอาเยอะเอาออกมาละ
ศูนย์เก้าหกไอ้
เอาออกมาแล้วลูกมา
ศูนย์เก้าหก
มา
ศูนย์เก้าหกไม่เราลูกเขาไปเอาเองบางทีแต่วันนี้ลูกเขาอยู่ร้านต้นไม้
เอามา มา ไหน เอาออกมาแล้วเหรอ
ร้านบ้านไอ้บิวอะ ศูนย์เก้าหก ศูนย์เก้าสาม แปดสี่แปดแปด
สอ ง
ไม่ไปไหนวันนี้เราเห็นปกติป่านนี้ร้านปิดแล้วนะ
นอนวันนี้ไม่ได้นอนที
ร้านก็ไม่ต้องนอน
หยิบมาให้ละ สองตัวหนึ่งสอง
ใกล้เคียงกันจริงๆ
อันนั้นหนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งสองก็ไม่ทันเลยอ่ะ
อืมหนึ่งสองอันมาอันแรกอันหนึ่งแล้วก็มาหยิบอีกตัวไซส์หนึ่งสองอันเดียวกันเลยไก
เฮ้ยเลขเดียวกันกับ เรา
อ่า
ต้องแปลกอ่ะ
มันหยิบอย่างดีเลยสวยด้วยมันหยิบนะเอาเท้าเกี่ยวออกมาแล้วมันเอามือสองข้างพี่เอาสองข้างอย่างนี้ยกขึ้นมาด้วยนี่ มันเก่งนี่
ใครว่าเราทำไม่ได้นะคุณเนาะไม่ทำได้